ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องผู้ใหญ่บ้านบ้านนอกนะครับจะพามาเบิ่งการต้มเจียครับ นี่ เอานี่ก็คือห้างต้มเจียนะครับ บรรยากาศอยู่กลางทงนะครับ มาเฝ้าหน้าปังต้มเจียไปนำนะครับพื้นที่หน้า นะครับอันนี้ก็เป็น สถานที่ก่อสร้างนะครับ ป่าหน้าคาเฟ่ครับ ป่าหน้าคาเฟ่นะครับกำลังที่ ลงมือก่อสร้างนะครับเป็นคาเฟ่กลางทุ่งนานะครับ นี่มาเบิ่งพาเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศต้มเจียก่อนนะครับ นะครับนี่ นี่ก็คือน้ำเจียที่เรา ยัดมาได้แล้วนะครับมาใส่โอ่งพักไว้นะครับ นี่ก็คือสาวเกียร์ นะครับ เป็นสาวเกียร์ นะครับ คือเราไปหาขี้บ่อมาเดี๋ยวมา เฮ็ดสาวเกียร์เฮ็ดห้างเฮ็ดโห้งนะครับ แล้วก็มายัดเอาน้ำนะครับ น้ำมันสิยกมาประมาณนี้นะครับหยดลง ติ๊กติ๊กติ๊กลงเอาน้ำใสๆมานะไปต้มนะครับ ไปต้มเป็นเกลือนะครับ อยู่กลางทงครับ บรรยากาศกลางทง หน้าปังกำลังเขียว เขาได้เดือน หนึ่งเดือนเต็มแล้วครับ เขากำลังเขียว อันนี้คือ สอบ ขี้บ่อนะครับขี้บ่อคือดิน ดินที่มันเข้มนะครับเอาไปขูดออกมานะครับเอาหนาดินมันมานะครับ ประมาณนี้ครับ มาแล้วก็มา พนักงานต้ม พนักงานต้มครับ
สิมาถ่ายข้อย
ห้าง อยู่ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนา ว่านก็ได้ หมื่นหนึ่งครับเกี่ยวว่าน มื้อนี้ก็จะมาต้มอีกนะครับ เพิ่งผักนะครับเพิ่งผักก็ประมาณนี้แหละครับ อยู่กลางทงกลางทา ครับนี่เป็นสระน้ำ สระน้ำขนาดใหญ่ครับ ที่เป็นเตรียมน้ำไว้ เฮ็ดนาปังนะครับ อืม ดังไฟกำลังกดนะครับ โอ้ เกียร์เศร้าเกียร์ ฟืนเฮาก็ใส่ หลัวไผ่แห้งนะครับ แล้วก็ ไม้ ต่างๆนะครับไม้เสียเอามาเฮ็ดเสียไฟ ฟืน ครับบรรยากาศมันจะเป็น ที่พักนะครับ มีคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่ครับทางนั้น ครับ เดี๋ยว ตอนเป็นเกียร์เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ